เอา ตั้งได้ยัง สวัสดีนะคะนักเรียน นักเรียนที่ เป็นตัวแทนนะคะมาให้การสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่อง การเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะคะก็ก่อนอื่นนะคะครูนะคะครูทวีพร จันทร์รักษ์นะคะสอนในรายวิชาฟิสิกส์นักเรียนก็คงจะรู้จักครูดีนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนได้แนะนำตัวเองนะคะเป็นชื่อเล่นแล้วกันนะคะว่าเป็นใครนะคะสั้นๆนะคะพอได้รู้ว่ามีสมาชิกคนไหนบ้างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกค่ะ
สวัสดีครับชื่อปายครับ
สวัสดีครับผมชื่อกิตครับ
โอเคขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะที่วันนี้เสียสละเวลานะคะมาให้การสัมภาษณ์เกี่ยวกับสเต็มศึกษานะคะนักเรียนพอจะทราบเกี่ยวกับสเต็มศึกษาไหมคะสเต็มศึกษาก็คือ การจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการ4วิชานะคะก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะก็คือเน้นให้นักเรียนนำความรู้เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงนะคะซึ่งรวมไปถึงการผลิต สิ่งของหรือสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มีการประยุกต์ใช้ เพื่อที่จะให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะซึ่งการเรียนการสอนเนี่ยครูก็ได้นำมาใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียนนะคะทีนี้ครูก็อยากจะทราบว่านักเรียนมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับสเต็มบ้างนะคะโดยครูจะถามคำถามนักเรียนนะคะมีทั้งหมดอยู่8ข้อนะคะ คำถามข้อที่1นะคะนักเรียนรู้สึกอย่างไรคะต่อการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะคะช่วยอธิบายให้ครูฟังได้ไหมคะ
ค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นระบบการศึกษาที่ดีค่ะเพราะว่าช่วยให้เด็กทุกคนเนี่ยได้ลงมือทำจริงแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์กับชีวิตจริงของเด็กนักเรียนได้เพราะว่าอย่างที่ครูบอกใช่ไหมคะว่ามันรวมทั้ง4วิชาด้วยกันค่ะ หนูเลยรู้สึกว่าเป็นระบบการศึกษาที่ควรนำมาใช้
ค่ะ
นะคะ หนูก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนการสอนที่มีความน่าสนใจค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้หลากหลายค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดแล้วก็นำมารวมกันก็จะเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หนูรู้สึกว่าการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะคะ ค่อนข้างสนุกค่ะ เพราะว่าได้ทำงานร่วมกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้ใช้ความรู้ด้านต่างๆ มาใช้ในการทำงานค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงจริงค่ะเพราะว่าพอเวลาเราไปใช้ชีวิตจริงมันก็ต่างกับในห้องเรียนนะคะพอได้ลองทำจริงๆก็เลยรู้สึกว่าได้นำไปใช้ได้จริงแล้วก็แบบว่าทำให้เกิดประโยชน์ได้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนจริงๆ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับรู้สึกว่าผมมันง่ายสะดวกสนุกแล้วก็เข้าถึงง่ายกับพวกนักเรียนครับ ก็
อืม รู้สึก สนุกกับการสอนแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วหนู
นะ
ผมรู้สึกว่ามันทันสมัยต่อการเรียนรู้มากเลยครับต่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็
ว่าไงคะ
เรียนแล้วก็ได้สนุกด้วย
เนาะรู้สึกว่าทันสมัยนะสรุปว่านักเรียนรู้สึกว่าการเรียนแบบสเต็มนี้ทำให้การเรียนมันสนุกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันทันสมัยเป็นการเรียนรู้ที่แปลกใหม่สำหรับ การเรียนการสอนในปัจจุบันอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามข้อที่หนึ่ง ค่ะ ข้อสองนะคะ นักเรียนคิดว่าการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาเนี่ยเหมาะกับตัวเธอหรือเปล่านะคะอย่างไรนะคะ
ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าอาจจะยังไม่เหมาะค่ะเพราะว่า ระบบเนี้ยเป็นระบบที่เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ประดิษฐ์สิ่งขึ้นมาใช่ไหมคะแต่หนูรู้สึกว่า มันมีเวลาที่จำกัดค่ะซึ่งหนูอาจจะยังใช้ความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นอะได้ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่ค่ะ
สำหรับหนูนะคะหนูคิดว่าเหมาะสมค่ะเพราะว่าทำให้ได้เรียนรู้ในเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้ทดลองสิ่งต่างๆมากมายแล้วก็ทำให้เราได้แบบ
ค่ะ
จับต้องสิ่งของแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
หนูรู้สึกว่าเหมาะสมค่ะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้ใช้ความรู้ความสามารถของเราในการที่จะทำชิ้นงานขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
หนูก็คิดว่าเหมาะค่ะเพราะว่าจากการที่หนูได้แบบได้ทดลองจริงแล้วก็ได้ใช้จริงๆอะค่ะมันทำให้หนูแบบว่าจำได้ค่ะจำบทเรียนนั้นได้แล้วก็จำว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำให้เวลาไปสอบก็ไม่จำเป็นต้องอ่านมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
สำหรับผมคิดว่าเหมาะครับเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับที่เราศึกษาก็ออกมาในรูปแบบของที่เราอยากทำครับแล้วก็อาจจะเรื่องใช้เวลาสำหรับผมไม่มีปัญหาครับ
ผมว่ามันก็เหมาะสมสำหรับผมนะก็ มันสามารถทำให้เราแบบว่า ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นมาใช้ในชีวิตจริงของเราได้นะครับ
อืมค่ะ ข้อที่สองนี้นะคะครูก็สรุปว่าโดยส่วนรวมแล้วนักเรียนคิดว่ามันเหมาะสม กับตัวนักเรียนนะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่บอกว่ายังไม่เหมาะสมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะต้องใช้ เวลาแล้วก็ต้องแบบ พยายามคิดอะไรมากมายนะคะแต่สำหรับส่วนรวมก็คิดว่าสเต็มเหมาะกับนักเรียนนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อที่สองค่ะ สำหรับข้อ3ค่ะ นักเรียนคิดว่าการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาเหมาะกับโรงเรียนของเธอหรือไม่อย่างไร
ผมว่าก็ยังไม่เหมาะสมครับเพราะว่า เพราะบางวิชาเท่านั้นที่แบบว่า สามารถใช้กับระบบสตรีมศึกษาได้
ยังไม่เหมาะใช่ไหมคะหมอคิดว่ายังไงคะ
ถ้า จัดรูปแบบให้การศึกษาเป็นระเบียบก็ จะเหมาะสมแล้วครับ ผมคิดว่า อาจจะต้องใช้เวลา ไปกับการ จัดรูปแบบ เขาครับ
ให้อ๋อหมายถึงว่าน่าจะมีการแบบวางแผนก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะต่อ
ครับ
หนูคิดว่าก็เหมาะเป็นบ้างเป็นบางรายวิชาไปค่ะเพราะว่าบางวิชาก็ใช้เวลานานเกินไปแล้วก็คนจำนวนคนในโรงเรียนแล้วก็คนในห้องที่เรียนก็เยอะมากเลยค่ะทำให้แบบว่าเรียนไม่ทั่วถึงด้วยค่ะ
ไปค่ะ อืมค่ะ
หนูคิดว่าเหมาะสมในบางรายวิชาค่ะ เพราะด้วยจำนวนคนแล้วก็บทเรียนที่เรียนในวิชานั้นค่ะ บางวิชาอาจจะยังใช้การเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาไม่ได้
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะส่วนตัวหนูคิดว่าเหมาะสมในบางรายวิชาค่ะเพราะว่า สถานศึกษาเราเนี่ยเป็นสถานศึกษาที่ใหญ่ค่ะแล้วก็นักเรียนเยอะนะคะทำให้ไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะจึงยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าเหมาะกับวิชาที่ต้องมีการทดลองเยอะๆหรือว่าต้องลงมือทำถึงจะเข้าใจในเนื้อหานั้นๆไม่เหมาะกับรายวิชาที่ต้อง คิดหรือบรรยายหน้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ายังไม่เหมาะกับวิชาแบบนั้น
อืมค่ะค่ะส่วนใหญ่ก็หมายถึงว่านักเรียนมองว่าการเรียนการสอนแบบเนี้ย ก็ยังใช้ทั้งหมดไม่ได้อาจจะต้องดูว่ามันเหมาะสมกับวิชาไหนจะใช้กับวิชาไหน ใช่ไหมคะแต่ว่า ก็มีบางวิชาได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามข้อที่3ค่ะสำหรับข้อ4นะคะ เป็นเกี่ยวกับสภาพปัจจุบันนะคะ นักเรียนรู้สึกประทับใจในการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาหรือไม่ อย่างไรคะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกประทับใจครับเพราะว่าเป็นการเรียนการสอนที่ทำให้น่าสนใจมากขึ้นครับ
อืมค่ะ
ส่วนตัวหนูก็ประทับใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าหลังจากการเรียนหรือการทดลองไปค่ะถ้าเกิดครูพูดเรื่องไหนเรื่องนั้นที่เราทดลองมาหนูก็จะจำได้เลยค่ะแบบไม่ต้องแบบต้องจำอะไรมากก็เลยรู้สึกว่าประทับใจ
ประทับใจค่ะ
สำหรับหนูหนูก็ประทับใจเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้มีความคิดสร้างสรรค์และได้ลงมือทำจริงค่ะเดี๋ยวแบบไม่ต้องไปอยู่แค่ในตำราเรียนนะคะแล้วแบบเราสามารถทำได้จริงค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนตัวหนูนะคะประทับใจค่ะเพราะว่าตอนมต้นนะคะหนูเคยอยู่ชุมนุมสเต็มศึกษาค่ะแล้วก็ได้ทดลองทำ
อื ม
หลายอย่างเลยค่ะแล้วก็ครูก็จะช่วยสอนในเรื่องที่ไม่รู้ค่ะแล้วเพื่อนก็จะรวบรวมไอเดียกันแล้วก็ช่วยคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างเลยค่ะ
อืมค่ะ
หนูก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่ามันดีกว่าที่จะมานั่งฟังครูบรรยายอย่างเดียวค่ะ ได้คิดได้ทำการทดลองด้วยค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกประทับใจได้จริงครับเพราะว่ามันสามารถมีประโยชน์ใช้กับตัวเราได้
อืมใช้ได้นะคะก็ส่วนมากแล้วนักเรียนก็ประทับใจใช่ไหมคะเพราะว่ามันได้ลองทำมันได้ลองฝึกใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับข้อสี่ สำหรับข้อ 5 นะคะ เกี่ยวกับปัญหาค่ะนักเรียนพบปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างคะในการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะคะ กรุณาอธิบายด้วยค่ะ
ก็นะคะคิดว่าปัญหาก็ถ้าเกิด คุณครูหรือว่า นักเรียนที่อยู่ในห้องค่ะไม่เข้าใจพอ ในสิ่งที่จะทดลองอย่างจริงๆอะค่ะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาในการทดลองการที่แบบว่าไม่บรรลุวัตถุประสงค์ในการทดลองนั้นค่ะแล้วก็บางสถานศึกษาก็มีคนเยอะมากจนแบบไม่สามารถครูก็ไม่สามารถควบคุมนักเรียนได้ค่ะแล้วก็แบบว่าพอทดลองเสร็จแล้วก็อธิบายไม่ได้ว่าเรื่องนั้นหมายถึงอะไรหรือว่าครูต้องการจะสื่ออะไรค่ะ
อืม อืมค่ะ ต่อค่ะ
ค่ะและสำหรับหนูคิดว่าปัญหาในระบบนี้ก็คือแต่ละคาบเนี่ยมันมีเวลาจำกัดค่ะทำให้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไม่เข้าถึงบทเรียนเรียนนั้นไม่ได้มากพอค่ะ
อืมค่ะ คนต่อไปนะคะ
สำหรับหนูคิดว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะทำให้ความคิดแบ่งแยกกันนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดค่ะอาจจะคิดว่าแบบความคิดของตัวเองเด่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกิดการ ไม่เข้าใจกันค่ะเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจกันงานก็จะออกมาไม่สำเร็จค่ะ
อืมค่ะ
อุปสรรคสำหรับหนูนะคะ คือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันค่ะ เนื่องจากมันต้องทำงานเป็นกลุ่มนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีวิธีมีความคิดของตัวเองนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้มีเถียงกันบ้างเล็กน้อยค่ะ อาจจะทำให้งานออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมค่ะ อุปสรรค
ผมคิดว่าอุปสรรคก็คือคนยิ่งเยอะเพิ่มอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนก็เยอะเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อ๋อ หมายถึงว่าพูดถึง ความสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ขึ้น มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องเวลาและจำนวนคนนะครับก็มันเข้าไม่ถึงทุกคนนะครับ
อ๋อค่ะ ส่วนมากแล้วอุปสรรคก็จะเกิดจากจำนวนนักเรียนใช่ไหมคะนักเรียนกังวลว่าถ้าจำนวนนักเรียนมาก การจัดการเรียนการสอนแบบนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเราควรจะมีการทำยังไงเหรอคะ แบ่งกลุ่ม หรือขยายเวลา
ทั้งแบ่งกลุ่มและขยายเวลาค่ะแล้วก็ควรจะมีจำนวนนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยที่ พอดีไม่มากหรือน้อยเกินไปเพราะว่ามากเกินไปก็จะ บางคนได้ทำบางคนไม่ได้ทำแต่ถ้าน้อยเกินไปก็จะหนักเกินไปสำหรับการ
อืม
ทำอุปกรณ์
ค่ะขอบคุณมากนะคะข้อ6นะคะเกี่ยวกับความต้องการนะคะ นักเรียนต้องการให้มีการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาต่อไปในห้องเรียนของเธอหรือไม่คะ เพราะเหตุใดคะ
ค่ะ หนูต้องการค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
สำหรับหนูนะคะหนูว่าต้องการค่ะเพราะว่าอยากให้ได้ทำการทดลองได้ทั่วถึงค่ะได้ทำกันทุกคนแบบนี้ค่ะแล้วก็สามารถนำการทดลองที่ทำในห้องเรียนไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ว่าเป็นสิ่งที่หนูต้องการค่ะเพราะว่าทำให้ตัวหนูเองแล้วก็หรือเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอาจจะแบบว่าพัฒนาด้านการทดลองการช่างสังเกตแล้วก็การใช้ทักษะในห้องปฏิบัติการได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับหนูต้องการให้จัดต่อค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าพอได้ทำได้ลองลงมือปฏิบัติจริงแล้วหนูรู้สึกสนุกค่ะทำให้แบบอยากเรียนในวิชานั้นๆมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ผมก็ต้องการเหมือนกันครับก็เพราะว่ามันทำให้เรา ใช้ในการทดลองได้แล้วก็ ใช้ในการแบบว่า เรียนรู้ ได้ครับ
อืมค่ะ
ครับผมก็ต้องการนะครับเพราะว่าการเรียนในรูปแบบของสเต็มครับก็เพิ่มความสนุกแล้วก็ลดความตึงเครียดของการเรียนในห้องเรียนได้ครับ
อ๋อ ค่ะ จากที่สัมภาษณ์มานะก็รู้สึกว่านักเรียนต้องการที่จะให้มีนะคะในห้องเรียนเพราะว่ามันสนุกมันได้ทำการทดลองได้ฝึกได้ ใช้ ความคิดของตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะสำหรับข้อที่6ค่ะ ต่อไปเกี่ยวกับความต้องการนะคะเป็นข้อ7นะคะ ในมุมมองของนักเรียนน่ะควรทำอย่างไรคะเพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาให้ดียิ่งขึ้นคะ
สำหรับหนูควร จัดให้ทุกคนมีส่วนร่วมอะค่ะแบบ คือทุกต่างคนเนี่ยต่างได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆไม่ใช่แบบ มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ได้ทำอย่างหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ทำอย่างหนึ่งทุกคนไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูนะคะก็เห็นด้วยกับสมายเลยค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยกันได้มีส่วนร่วมในการทำด้วยกันค่ะจะได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูรู้สึกว่าควรเพิ่มเวลาในการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาค่ะเพื่อที่จะให้งานมันออกมาดีขึ้น
อืมเพิ่มเวลา
หนูก็คิดว่าควรจะ ลดจำนวนสมาชิกกลุ่มในการทดลองลงค่ะเพื่อให้ทุกคนแบบได้ฟังสิ่งที่ครูพูดหรือสิ่งที่ครูจะสื่อได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ได้ทดลองจริงเหมือนที่เพื่อนสมายพูด
ค่ะ
สำหรับผมนะครับก็เป็นการเพิ่มอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมนั้นๆนะครับเพื่อที่จะได้เข้าถึงทุกคน
อืม
ทุกคนอาจจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็เพียงพอสำหรับ ให้ผู้เรียนได้ใช้ครับ
อ๋อก็คือควรจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นให้เพียงพอกับนักเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับ คำตอบข้อที่7นะคะ บริบทอะไรนะคะที่นักเรียนเห็นในท้องถิ่นที่น่าสนใจที่นักเรียนคิดว่าครูเนี่ยควรจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือของผมแล้วคือทะเลบัวแดงครับก็ จะเป็นรูปโครงสร้างเป็นเหมือนเรือครับก็ ทำให้เราเหมือนจัดเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็
อืม
ความคิดสร้างสรรค์
อ๋อหมายถึงว่าออกแบบเรือในทะเลบัวแดงอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
เพิ่มขึ้นอีกด้วย
สำหรับผมนะครับก็เป็นคำชะโนดนะครับก็มีประติมากรรมที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ
แล้วมาใช้ในสเต็มยังไงคะ
อืมอาจจะใช้ในเรื่องของ การแรงพยุงเรื่องของ หลักฟิสิกส์ครับผม
อ๋อค่ะไปลอยน้ำที่คำชะโนดอย่างเงี้ยเหรอคะอ่ะต่อค่ะ
ค่ะส่วนหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นในชุมชนหนูก็จะมีพวกกระติบข้าวแคนเครื่องดนตรีอะไรทำนองนี้ค่ะหนูคิดว่าเรื่องการออกแบบของกระติบข้าวหรือแคนน่าสนใจค่ะเพราะว่าอย่างเซ็นทรัลอุดรธานีนะคะก็ยังใช้แคนเป็นการออกแบบลักษณะของไฟการเรียงไฟค่ะหรือเซ็นทรัลขอนแก่นก็ยังใช้ลักษณะของกระติบข้าวค่ะเป็นรูปศาสตร์อะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยคิดว่ามันเป็นรากฐานในการนำมา
อืม
ประดิษฐ์ทำให้เกิดสถาปัตยกรรมขึ้นมาได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะคือเกี่ยวกับการทำนาเกลือที่อำเภอบ้านดุงค่ะนำความรู้เรื่องการดูดพลังงานการคายพลังงานมาใช้ค่ะเพื่อที่จะให้ได้เกลือออกมา
อืม อืมค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะการทอผ้าที่อำเภอนาข่าค่ะคือการใช้ความคิดในการประดิษฐ์ผ้าค่ะแล้วก็การใช้เครื่องทอการเย็บการถักหรือว่า การใช้เทคโนโลยีในการออกแบบลายผ้าค่ะเพื่อที่จะ ประดิษฐ์ลายผ้าขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
สำหรับหนูหนูสนใจสิ่งที่เป็น มาสคอตของเมืองอุดรก็คือเป็ดอยู่บริเวณหนองประจักษ์ค่ะมีการใช้ทฤษฎีการลอยตัวในแม่น้ำอะค่ะมาใช้ค่ะ
อืมค่ะแต่ละคนก็จะมี สถานที่ในดวงใจที่ตัวเองอยากจะเอามาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มใช่ไหมคะก็ขอขอบคุณนักเรียนมากเลยนะคะที่ ให้การสัมภาษณ์ที่สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้จากนักเรียน มากพอสมควรนะคะก็ ขอขอบคุณนักเรียนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ